มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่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  สวัสดีครับตามปะสานายฮ้อยครับ เสียงอาจจะเบาตั้งหน่อยเด้อครับเพราะว่าอยู่ไกลโทรศัพท์ครับ ก็มารายงานความคืบหน้าครับ การรักษาปากเปื่อยของเจ้าขี่ดื้อครับ คลิปก่อนๆลงไปนั่นนะครับ ที่ปากเปื่อยครับเพราะว่าไปกินไอ้ ใบหญ้าใบไม้เปียกครับ นี่ครับ หลายวันแล้วครับอาการหายเลยจะหายแล้วครับนี่ อาการดีขึ้นหลายแล้วครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่รักษาไม่รู้เลย นี่ครับ หายแล้วครับนี่ การรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ มีแต่ยาม่วงยาเลนี่แหละครับรักษา ก็ง่ายๆเลยครับยาม่วงนี่แหละครับ เดี๋ยวนิ่งๆเดี๋ยวนะ ครับ จะหายแล้วครับนี่ นั่นแหละใส่ยาหายใส่ยาหายจะหายขาด มีเป็นแค่สองตัวนี่ครับ ตัวนึงมันไอ้จะหายแล้วครับ ยาม่วงยาม่วงท้าหาย ยาฉีดผมก็ไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าอาการยังไม่หนักถึงกับขั้นที่ต้องฉีดยา เป็นก็เป็นนิดเดียวครับ ไม่ลุกลามมาก เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเฮ้ย มันดื้อซะเนาะเฮ้ย จะได้หาย ยิ้ม ยิ้ม ยาม่วงยาเละ ครับ ยาฉีดผมก็ไม่ได้ฉีดให้นะครับ แต่ถ้าบางท่านอยากจะฉีดยาก็ ยาออกซี่ครับยาแก้อักเสบ ฉีดก็ฉีดบริเวณนี่นะครับกล้ามเนื้อสะโพกนี่นะครับถ้าจะฉีดก็ นี่ก็จะประมาณ 8-9 โลก็ ซีซีเดี๋ยวก็พอครับ ฉีดกล้ามเนื้อต้นคอมันจะฉีดยากครับเพราะว่าเพะน้อย ฉีดกล้ามเนื้อสะโพกดีกว่าครับปลอดภัยกว่านี่ตรงนี้ครับ ผมไม่ได้ฉีดแล้วครับนี่ ก็หายแล้วครับ ปิดมาก็ประมาณ10 วันครับนี่ แต่ยาให้เช้าเย็นเช้าเย็นก็หายครับ ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ตาไป เฮ้ยนี่ ชูคนนี้มานี่มานี่มานี่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเธออยู่เอ้าไม่ ขี้ดื้อเอ้ย นี่ก็ขี้ดื้ออีกตัวนึงครับนี่ ที่ปากเปื่อยครับนี่ หายแล้วครับตัวนี้นี่ครับ นี่ก็ไม่ได้ฉีดยาคือกันแล้วครับ แต่ยาม่วงยาแลให้นี่แหละครับ เสียยุเสียยุ แต่ยาม่วงนี่ก็หายครับเพราะว่า ไม่ได้ลุกไม่ได้เป็นอะไรมากมายครับ นี่ก็มันยาก็ไม่ได้ฉีดที่กันแล้วครับนี่ อันนี้ ที่ใช้ยาให้ใช้ยาให้นี่เห็นไหม นี่ครับ การปากเปื่อยครับ โอ้ แต่เฉยๆอยู่ไปเลยเนาะ เอา ไปกินนั่นไปไหนเว้ย หาไม่ค่อยชัวร์เลย หมายไว้ ลองเขียนไว้ หายแล้วครับนี่ กินยาได้ตามปกติแล้วครับ เอานั่งนี่อยากดื้อหลาย อีดื้อเอ้ย ครับ อาการปากเปื่อยก็ขี้ดื้อครับ หายแล้วครับนี่ ไป ข้างนอกเลยไปไปเถอะ